เครื่องบินเอาตาข่ายมาจับไดโนเสาร์ไปแล้วอะ พวกไซเรนเฮดออกมาจากหลุมที่ไซเรนเฮดหัวรถถังยิงอะทันดูสิ จัดการมันเลย ยิง โอ้ยมันเรียกพรรคพวกของมันมาใหญ่เลย โอ้ยไม่ไหวแล้วหนีขึ้นข้างบนดีกว่าเร็วหนีขึ้นข้างบน โอ้ย โอ้โห ทันดูสิไดโนเสาร์พากันออกหากินกันใหญ่เลย
ว้าว
โอ้ยมีหลายตัวด้วยแม่ชอบทุกตัวเลยอะ
ฉันก็ชอบทุกวันกันแม่
อุ้ยทันอุ้ยมีตาข่ายอุ้ยมีเครื่องบินเอาตาข่ายมาจับไดโนเสาร์ไปแล้วอะเฮ้ยดูดิ
แม่ดูนั่นสิ
โอ้ย อุ้ยทันซอมบี้มาจากไหนเนี่ยดูนู่นสิ เยอะเลยอะเฮ้ยทำไงดีแอบก่อนดีไหมอะ มาตรงนี้เร็วมาตรงนี้มาตรงนี้แอบตรงแอบนั่งลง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 เดี๋ยวซอมบี้มันเห็นเราเฮ้ยเราต้องแอบเงียบๆทันเดี๋ยวซอมบี้มันจะได้เลยเราไปเพราะมันไม่เห็นเราโอเคไหม
เฮ้ย
อุ้ยดูสิมันมากันเต็มเลย
แม่ดูนั่นสิ
เฮ้ย ไซเรนเฮดหัวรถถังมันมีแผนร้ายนี่เองอะทันดูสิดูมันทำสิดูนู่นดูมันยิง โอ้ยมันยิงแบบนี้สงสัยมันจะเปิดทางให้พวกของมันแน่เลยทัน โอ้โหทันมันยิงจนพื้นระเบิดเป็นรูเลยอะทัน โอ้ยโอ้ยดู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 สิพวกไซเรนเฮดออกมาจากหลุมที่ไซเรนเฮดหัวรถถังยิงอะทันดูสิ ทันดูนู่นสิไซเรนเฮดมันเอาเฮลิคอปเตอร์จับไดโนเสาร์ใส่ตะข่ายขึ้นไปตั้งหลายตัวเลยอะทัน โอ้ยเพียบเลยอะ โอ้ยดูสิทีเล็กโกรธใหญ่แล้วอะ
ใช่แม่
อุ้ยทันดูนู่นสิเครื่องบินขนไดโนเสาร์มันมานี่แล้วโอ้ยนู่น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  โอ้ยมันจับมาตั้งหลายตัวเลยอะทันทำยังไงดีเนี่ยสงสารไดโนเสาร์อะทัน
ใช่แม่
อุ้ยดูสิมีไซเรนเฮดโผล่มา มันมาป้องกันไดโนเสาร์ของมันทันเว้ย ทันเราต้องช่วยไดโนเสาร์แล้วไปเอาปืนมาเร็ว โอเคพร้อมจัดการมันเลยยิง นั่นแหละนั่นแหละทันจัดการมันเลย ร้ายนะพวกไซเรนเฮดเนี่ย เรียบร้อย อุ้ยทันมานู่นอีกมานู่นอีกจัดการเร็ว โอ้ยมันเรียกพรรคพวกของมันมาใหญ่เลยพวกไซเรนเฮดเนี่ยสุดยอดไปเลยอ่ะความร้ายกาจของมันอ่ะ เย้ จัดการได้อีกแล้วอุ้ยอุ้ยทันนู่นมาตรงนู้นมาตรงนู้นอีกจัดการเร็ว อุ้ยเจ้าไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยหลายจริงๆแหละตัวเนี้ย เย้ จัดการได้อีกอุ้ยอุ้ยทันนั่งลงก่อนไซเรนเฮดหัวปืนไซเรนเฮดหัวปืนยิงเราอุ้ยแรงขนาดนี้ต้องเป็นไซเรนเฮดหัวรถถังได้เลยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนั่งลงนั่งลงอุ้ยไม่ไหวแล้วหนีขึ้นข้างบนดีกว่าเร็วหนีขึ้นข้างบน เฮ้ยเร็ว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 แอบแอบดีๆนะระวังมันเห็นเราอุ้ยเดี๋ยวมันยิงใส่เรา ทันแอบดีๆแอบดีๆไซเรนเฮดหัวรถถังปืนมันร้ายกาจมากเฮ้ย
แม่กลัวมาแล้ว
ฮะโกโกวามาเหรอเย้ สุดยอดเลย โอ้ยนั่นแหละโกโกวาจัดการมันเลยโอ้ยสุดยอด ท่านดูสิโกโกวาจัดการเครื่องบินที่มันจับไดโนเสาร์ไปเรียบร้อยแล้วเย้สุดยอด
โกโกวาสุดยอด
สุดยอดมากๆเลยโกโกวาขอบคุณนะโกโกวา อุ้ยท่านดูสิโกโกวาพาไดโนเสาร์ไปส่งแล้วเย้
บ๊ายบายนะไดโนเสาร์
บ๊ายบายไดโนเสาร์ขอบคุณมากนะโกโกวา ฝากทุกคนกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทันทันกับแม่ติ๊กได้ทำคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทันดูสิทีเล็กดีใจใหญ่เลย